อืมอืมอืม นี่มาปลุกคนในยามนอนอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ๊ะ
เอาเหรอ นอนอยู่งั้นเหรอ โทษทีนะ พอดีว่าฉันมาหาสิ่งที่เรียกว่าเอลนะ นายคงจะเป็นเอลอย่างนั้นสินะ ฉันมีอะไรต้องคุยกับนายนิดหน่อยนะ นี่
เอ๊ะเล่นทีเผลออีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ นายต้องการอะไรจากฉันล่ะ ฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะ
อย่าทำตัวเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปเลยนะ นายก็รู้อยู่นี่ว่าพลังของนายจะทำอะไรได้ นี่ เฮ้ย หายไปไหนแล้วฮะ เอ๊ะ เจ้านี่ หายตัวเก่งจริงๆ
จ้าเอ๋ฉันก็อยู่หลังของนายไง ระวังข้างหลังนายก็ดีนะ โอ้กระเด็นไปซะไกลเลยนี่ แม่แม่แม่ยังไม่สลบเหรอ ยังไม่สลบ เฮ้ย สนุกจริงๆสนุกจริงๆเสียเวลาจังเลยเสียเวลาจังเลย เฮ้ยคุยดีๆก็ไม่เป็น แต่ว่านะข้าไม่ผิดหรอกนะ เอาละ ข้าต้องไปที่อื่นแล้ว บ๊ายบายนะ